แซ่บๆนำกัน
อืม
แผ่นหนังมันเนาะค่ะพี่น้อง เคี้ยว แบบนี้เลย
อืม
กินกับข้าวสวยร้อนๆแบบนี้ ราด บีบมะนาวให้หน่อยค่ะ โอ้ กัดเลย ท้องปลามันๆ พี่น้อง
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กินกับพลอยจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้พลอยกับแนนสิพามากิน นี่เลย นี่อีกแล้ว ปลาร้าปลาจีนจ้าพี่น้องค่ะ
ปลาร้าปลาจีนนะครับ
ปลาร้าปลาจีนของปลาร้าเปาะแปะ อันนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ
อืม
นี่แบรนด์เพิ่น
ปลาร้าป๊อปแปะครับ
จ้ะ ต้องลองชิมดูเลย
ต้องลองสั่งมานะครับว่าทำไมถึงชื่อปลาร้าปอแปะ
แต่ว่าเฉลยเต
เฉลยก็ได้ครับ
เฉลยคืออะไร
ตอนทอด
ตอนทอดมันเนาะค่ะพี่น้อง
มันปอแปะแต่ว่ามันไม่กระเด็นนะพี่น้อง
ใช่ไหม
ไม่ใช่ใช่ใช่ มาครับชิมกันเลย มันเสียงดังป๊อปแปะป๊อปแปะแปะใช่
อันนี้น่าจะเป็นอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ
อืมอย่างนี้
อันนี้ยังก่อลืมไหมคะพี่น้อง
อย่าง
อันนี้แม่เขาเอิ่นว่าอิหยัง
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วค่ะพี่น้อง
อ๋อ
โอ้ย ลืม โอ้ย สั่งถ้วยเขาได้เนาะ
เมนูกับข้าวครับ
อะไรค่ะ พี่น้อง เดี๋ยว โรยพริก ต้นหอม ว้าย พี่น้องคะ แซ่บๆนำกัน
อืม อร่อยนะ
กรอบๆ
บ่เหม็นนะพี่น้อง
ไม่เค็มไม่เหม็น
ใช่
พี่น้องคะ อ๋อ
กินกับข้าวพี่น้อง
นี่ แผ่นหนังมันเนาะค่ะพี่น้อง เคี้ยว
อืม นู่น
ครับข้าวสวย
ใส่มือแบบนี้พี่น้อง ส่วนท้อง
แบบนี้เลยอืม
อืม ทำจากปลาจีนนะ
อืม
ต้องระวังก้างนิดนึงนะฮะ
หนังมันกรอบๆด้วยค่ะพี่น้องค่ะ
แต่กากมันบ่หน่อยกากยังไง
กางไงเนาะค่ะพี่น้อง
กินง่าย
อืม
บีบมะนาวครับผม
ฮ้อน อืม เข้ากันไหม
เข้า
บ่เค็มเลยค่ะพี่น้องค่ะ
พอดีอ่ะ
เรียกว่าปลาร้าแต่ว่าไม่เค็ม อืม กินกับข้าวสวยร้อนๆแบบนี้ ราด บีบมะนาวให้หน่อยค่ะ โอ้ อืม ทำเป็นยำ
นี่ท้องมัน
อืม มันจะมาเป็นแผ่นแบบนี้
ทอดพร้อมข้าวคั่วเลยพี่น้องเขาจะคลุกข้าวคั่วมาด้วย
ใช่
เขาทอดลงไปเลย
นี่เนาะค่ะพี่น้อง กัดเลย อืม ท้องปลามันๆ พี่น้อง เป็นช่วงหิวข้าว อืม เนื้อนุ่มจ้ะ หนังกรอบ อืม ตรงส่วนท้องมันมันๆนะคะพี่น้องค่ะ
มา
แบบนี้เลยค่ะ กินกับข้าวสวย อืม
อร่อยอ่ะ
อืม อุ่นท้องแล้วค่ะพี่น้อง อุ่นท้อง อืม ก้างก็สิบ่หลายดอกค่ะพี่น้องค่ะ
ไม่เยอะ
ใช่ แล้วก็เป็นก้างใหญ่ อืม ปลาร้าเปาะแปะว่าติ
มัน จะเหมือนปลาส้มก็ไม่ใช่
อืมคล้ายๆปลาส้มนะคะพี่น้อง
อืม เขาคล้ายๆกันอยู่
อืม อืม กินกับข้าวสวยแล้วค่ะพี่น้องพอดี พอดีกิน อืม ต้องระวังก้าง หอมแดง หอมแดงใส่พริกมะนาว เครื่องยำเหรอคะพี่น้อง
อืม
ได้แผ่นใหญ่เลยค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เพื่อนอยากจะกิน แผ่นแรกหรือแผ่นสองพี่เนี่ย
แผ่นเราทอดมาสี่ชิ้นสี่แผ่นนะ
อืม
นี่แผ่นสองอะ
เหรอ อืม
ได้เยอะนะ เขาให้มาหมด6ชิ้นอ่ะ วันนี้
แผ่นหนึ่งแผ่นใหญ่เด้อค่ะพี่น้อง
ผมถ อด4ตอน4ชิ้น ผ่าบักใหญ่
อืม
ได้หลายแห้งพี่น้อง ผมพ่อสั่งถุงละโลมากมา
ถุงโลหนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง
จุกจุก
อันนี้ขนาดทอด4ชิ้นยังแบบได้เยอะมาก
เหลืออีก2ชิ้นอ่ะ คุ้มค่าแน่นอนครับ เมนูเปลืองข้าว
เมนูเปลืองข้าว อารมณ์แบบเหมือน
เหมือน
กินทอดปลาส้ม
แต่
กับข้าวเหนียวแต่ว่ามันไม่เปรี้ยวนะ
มันไม่เปรี้ยว เป็นปลาร้าอ่อนๆหรือเปล่า เรื่องกลิ่นนี้ก็ไม่ต้องห่วงนะน้อง ไม่เหม็น
มันไม่กินได้ค่ะพี่น้อง
ทอดในห้องได้สบาย
หนังปลาเนี่ยแซ่บ หนังปลา
กรอบๆเนาะ
แซ่บเลยค่ะพี่น้อง
เอาดิ
เลย พอกินหมูปิ้งมากแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
บอกว่าให้ท้าถาวะมันถาบ่ไหวพี่น้อง
หิวข้าวเนาะค่ะ
หิวข้าว
มื้อนี้เลิกงานทุ่มหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง เลิกงานมาแล้วแล่นใส่แต่ข้าว แซ่บ
สำหรับคนที่ชอบของหมักของดองห้ามพลาดเลย
ใช่ไหม ไม่มีกลิ่น ไม่เหม็น
อร่อย
บ่เค็ม บ่เค็มนะคะพี่น้อง มันก็เหมือนรสชาติอารมณ์แบบปลาส้ม แต่ว่าไม่ปลาส้มที่บ่ทันได้ส้ม
แต่อร่อย
ใช่ เป็นครั้งแรกที่กินปลาจีน มีชื่อเดียวแม่นบ่ค่ะพี่น้อง มันคือปลาจีนใช่ไหม มันบ่แม่นแบบ ชื่อเล่นปลานิลอย่างนี้ใช่ไหม
เออ นี่ก็ไม่ มันก็จะเป็นชนิดของปลาจีนจริงๆแหละที่เขาเอาเอามาทำ
ใช่ไหม มันชื่อปลาจีนใช่ไหม
ใช่ใช่
จ้าพี่น้องคะ มื้อนี้กะอิ่มแล้วนะจ๊ะ ถ้ากินหมูมากกินบ่สุภาพ พลอยกับแนนขอโทษขออภัยด้วยจ้า พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ